สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะสิมาเบิ่งความซนของเขาบนดึงผ้าถุงแม่ <laughs> ก่อนสิมาเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ อาจจะมาเบิ่งกันจ้ะ เบิ่ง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 ขี้ดื้อเบิ่งขี้ดื้อ แพนด้าแพนด้าเอาแพนด้ากินบักนุ่นแล้วกินบักนุ่นแล้ว กินบักนุ่นแล้วอ่ะ กินบักนุ่นแล้วอ่ะ อ่ะกินแล้วอ่ะเป็นแล่นเล่นกับแม่เพิ่น ฮะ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  ฮะ เอา เอาแล่นเล่นอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ ขี้ดื้อคักขี้ดื้อนะขี้ดื้อไง เป็นแล่นเล่นกับแม่เพิ่น แพนด้าเฮ็ดหยัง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 คะแพนด้าเฮ็ดหยังคะ เฮ็ดหยังคะเฮ็ดหยังคะแพนด้า ได้เฮ็ดหยังคะแพนด้านี่ อยู่ใกล้ต้นมะฮุ่งแม่ลูกออกมา เดี๋ยวมานี่แล้ว เบิ่ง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 โอ้โหโอ้โหดึงกันใหญ่ดึงกันใหญ่อ่ะกินผักกระถิน กินกระถินเลยกินกระถิน กินกระถินเลย กินผักกระถินเลย ดื้อคักคุณดื้อคักคุณ หลอดจะเฮ็ดแม่มันปลาทุงแม่โอ้ย ดื้อหลายดื้อหลายส้นหลาย ไปละไปละไปละไปเล่นกับแม่เพิ่น ไปเล่นกับแม่เพิ่น ไปเล่นกับแม่เพิ่นพุ่นพุ่นนะ พุ่นนะ อี ขี้ดื้อคัก ไอ้ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าสิเป็นประเทศไทยย่ายหรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะ อายุดีมีแห้งสุผู้สุคนนะจ้ะเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำร่ำรวยๆขอกล่าวเข้ามา สวัสดีจ้า